สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่ง วันนี้น่าจะลงทักสองสามคลิป <laughs> ไอตัวเล็กมันหลับยังไม่ตื่นอีกอย่างหนึ่งก็แฟนได้หยุดงานนะครับ มีคนคอยดูลูกคนเล็กให้ ผมก็เลยได้ได้นอนเต็มที่หน่อย แล้วก็มีโอกาสมาทำคลิป เพราะว่าลูกสาวคนเล็กหลับมันไม่เอาโทรศัพท์ไปโกโกวาครับ ก็โปรเจกต์เยอะครับ แต่ว่าทั้งเวลาทั้งทุนทรัพย์มันไม่มี <laughs> มันหายไปนะมันไม่ทันนะครับ ก็ ดี ที ที่เคยทำไปก็ตอนนี้รอเชื่อมท่อครับ รอทำท่อแล้วก็เหลือเบาะกระถัง ซึ่งถังก็คงต้องไปปะผุ เบาะก็คงจะหาได้ง่ายๆ แต่ท่อเนี่ยยังไม่มีช่างเชื่อมเพราะพี่แกไม่ค่อยสบายอยู่ ก็เลยไม่ได้ทำนู่นของเพื่อนฮะ ของเพื่อนที่ว่าให้มาทำก็ยังไม่เสร็จครับ ชุดสีหาที่ยึดเสร็จแล้ว เหลือท่อครับ ปัญหาคือหาซื้อท่อไม่ได้นะครับ ผมเชื่อมเหล็กไม่ได้นะ ผมเชื่อมเหล็กไม่ได้ ก็เลยกำลังรอจังหวะออกแบบดีๆกับพี่เขาอยู่มานั่งคุยกัน โซนนี้ขี่ได้นะครับ เอ็ม ที เอ็กซ์ อะไรอะ เค เอส อาร์ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย แล้วก็ ดี ที ชุดนี้ขี่ได้อยู่ แล้วก็ข้างหลังนู่นก็ไอ้สมาร์ทอะไรนู่นก็ยังใช้ได้อยู่แต่ไม่มีเวลาขับนะครับ ไม่มีเวลาขับ จริงๆแล้วรถผมแต่ละคันมีจุดประสงค์การใช้งานนะ ก็ถ้าจะขึ้นเขาไปสวนหรือว่าไปเที่ยวบนเขาก็จะเป็น เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับ เป็น เค เอส อาร์ นะหรือไม่ก็สมาร์ทคันนู้นนะ แต่ว่าถ้าว่าขี่เล่นๆแถวบ้านก็เป็น ดี ที ร้อยอะไรแบบนี้ฮะ เป็น ดี ที ร้อย เป็น เจ็ดสิบ นะครับ ก็เอาไว้นะ คนเรากิเลสมันเยอะ <laughs> กิเลสมันเยอะอะนอกเรื่องไปเยอะวันนี้คลิปเยอะๆมีนะฮะมีส่วนที่เป็นของผมอยากดูอยากรู้ตรงไหนผมแกะให้ดูครับ ถ้าผมแกะได้นะ ผมรู้ผมตอบให้นะ อันไหนถ้าอยากรู้อยากดูผมตอบให้ผมแกะให้ดูให้ชมนะ มีเสียงแว่วๆเหมือนลูกตื่นนะ รีบก่อนรีบก่อนอ่ะโปรเจกต์โปรเจกต์ต่อจาก แอล เอส ก็ก็มี ไอ ดี ที นี่รอเชื่อมกับกับกับใส่ถังกระบอกมันก็จบแล้ว เพราะระบบไฟผมวางสายไว้หมด ก็เชื่อมต่อก็ขี่ได้แล้วนะ ไอ ดี ที นี่มันถือว่ารอทุนทรัพย์อย่างเดียว อ่ะมาดูคันนี้ อ่าเนี่ย เอ็น เอส อาร์ ครับ ตากลม อ่านี่เป็นโปรเจกต์ต่อไป ก็เคยพูดไว้ว่าจะไม่ทำเดิมแล้ว เพราะว่าด้วยสภาพเราปวดหลังมันขับไม่ได้ แต่ว่าก็ยังอยากขับสองจังหวะอยู่ว่าจะไปวางโครง เอ็ม ที เอ็กซ์ เสร็จด้วย ด้วยความเป็น เอ็น เอส อาร์ นะครับ มันมีเสน่ห์มากกว่าที่จะไปแปลงสภาพก็เลยยอมกลับมาทำถึงขี่ไม่ได้ก็น่าจะจอด จอดโชว์ไว้นะครับ เข็นเข้าเข็นออกไว้ แต่โปรเจกต์นี้น่าจะจ่ายไปหลายตังค์นะ เครื่องเครื่องปกติครับ เครื่องติดนะครับ เครื่องติดแต่ว่า ไม่ได้ test วิ่งนะครับ ส่วนท่อปลายก็ยังอยู่นะครับ ท่อปลายถังยังอยู่ ท่อนี่ผึ้งชันรงค์เข้าไปทำรังอยู่ข้างในก็ออกไปแล้ว ผมต้องมาเผาหรือไม่ถ้าใส่เข้าไปสตาร์ทแล้วเนี่ยมีปัญหาก็คงต้องผ่านั่นอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ของก็ยังครบหม้อน้ำรั่วก็จะเอาของ ซี บี อาร์ ได้ของ ซี บี อาร์ มาใส่มันเล็กไปนะเล็กแต่ว่าก็ คิดว่าจะใส่ของ ซี บี อาร์ เพราะมีพัดลมนะ อ่าไม่นี่ ก็มาแล้วใช้งานปกติชุดหน้าผมใส่ของ อาร์ จี Grandma นะครับแกนคอไม่ต้องแปลงนะครับไม่ต้องแปลงแกนคอนะ แต่ตอนนี้ยังขาดอยู่นะฮะแฮนด์ นะ ชุดล้อก็สมมุติว่าอยู่สมมุติว่านะครับเอาล้อ มาใส่ไว้ที่ขาดอยู่ก็คงจะเป็น ชุดสีนะครับชุดสี แล้วก็สวิงอาร์มหลัง แล้วก็ ล้อนะฮะ ที่ขาดอยู่ ส่วนบังโคลนตัวในข้างหลังก็ยังอยู่นะ รถคันนี้ถือว่าเป็น case study เหมือนผมบอกนั่นแหละครับเอามาแล้วก็นุกตอนแรก กะจะใส่นู่นเลย ของ ซี บี อาร์ สี่ร้อย เลยใส่เข้าไปแล้วมีปัญหาเรื่องท่อเพราะพื้นที่ผมหาช่างยากครับหาช่างทำท่อไอเสียยาก ก็ล้อก็มีนะล้อ ซี บี อาร์ มันจะสวยเลยแต่ว่าต้องแปลงหน่อยเพราะว่ามันเป็นกระเดื่องนะก็ถอดออกเดี๋ยวจะกลับไปเดิมๆก็คือใช้สวิงอาร์มหลังของ เอ็น เอส อาร์ เหมือนเดิมนะครับทำ เอ็น เอส อาร์ ตากลม แต่ว่า เอ็น เอส อาร์ ตากลมรู้สึกว่าจะหาของยากกว่า โปรอาร์มซะแล้วนะไม่ว่าจะเป็น ram air หรือว่าเป็นชุดสีตัวหน้าแล้วก็ตัวล่างมันจะหายากเขาว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้ให้ดูว่ามีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นแล้วหลังจาก แอล เอส เสร็จไปแล้วนะครับก็ ติดตามดูครับตอนนี้ยังเป็นซากอยู่อย่างเงี้ยใครอยู่เหมือนผมอยากรู้อยากเห็นอยากทราบตรงไหนสอบถามมาครับผมจะชี้จุดให้ดูแล้วก็ แจ็คสายฟงสายไฟเนี่ยฮะสามารถถามได้เพราะมันยังเปลือยสภาพอยู่นะครับตอบได้ครับ สายไฟตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ตอบได้ตอบครับแล้วก็ยินดีรับฟังทุกคำแนะนำนะครับ เดี๋ยวถ้าผมใส่หม้อน้ำได้ เสร็จแล้ว มีโอกาสจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังดูนะครับเพราะว่าผมก็จะต้องไล่ไอ้พวกเศษ อะไรต่างๆที่อยู่ในท่อออกด้วย นะคงต้องสตาร์ทยืนโครงอย่างนี้แหละคงขับยังไม่ได้อยู่ นะก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ นะสนใจอยากทราบอยากรู้อยากเห็นตรงไหนสอบถามมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก็มาดูกันเริ่มต้นตั้งแต่เป็นซากอย่างนี้แหละครับ จะได้จะได้เห็นกันง่ายๆ แล้วก็มองมองออกว่ามันคืออะไรตรงไหน แต่ถ้ามันเป็นคันเข้าไปแล้วเนี่ยพอไปชี้ให้ดูอยู่ในช่องในหลืบเนี่ยมันมันมันไม่เข้าใจนะ มันอาจจะไม่เข้าใจอาจจะมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนเอาไปทำแล้วก็อาจจะไม่ได้ผลอย่างที่ อยากจะได้นะ นะครับให้ชมโปรเจกต์ต่อไปครับ ก็ต้องทำควบคู่กับของเพื่อนคันนู้น กับ เอ็น เอส อาร์ ก็แอบมาทำเอาดึกๆนะครับ ตอนลูกหลับแล้วเพราะแฟนผมเข้ากะกลางคืนนะครับ คนไทยเข้ามาเที่ยวเยอะครับที่เขาหลัก ก็แฟนเดือนนี้เพิ่งได้หยุดวันนี้ ตั้งแต่เดือนที่แล้วไม่ใช่เดือนนี้ตั้งแต่เดือนที่แล้วเพิ่งได้หยุดวันนี้ แล้วก็พรุ่งคืนนี้ต้องไปทำงานแล้วเพราะเขาเข้ากลางคืนอย่างเดียว นะครับ ผมก็ต้องเลี้ยงลูกทั้งกลางวันกลางคืน เอ็มร้อยวันละ สามสี่ ขวด <laughs> บางทีก็ใจสั่นไม่บางทีใจสั่นบ่อย ใจสั่นบ่อย ก็ยังดีแฟนยังเข้าใจอยู่ว่าเออ ให้โอกาส นะเนี่ยครับตามนี้ครับมันเป็นซากอยู่นะครับเป็นซากอยู่ ก็สอบถามพูดคุยกันได้แนะนำได้นะครับ ยินดีครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ เอ็น เอส อาร์ ตากลมนะโปรเจกต์ต่อไป